สวัสดีพี่ๆลุงป้านาอาทุกท่านด้วยนะครับ ผม Lek นะครับจากช่อง Lek เดินในป่าครับพี่ซึ่งวันนี้นะผมก็ได้อยู่กับน้องน้ำมนต์นะครับ
สวัสดีครับผมน้ำมนต์คนป่าครับอย่าลืมกดติดตามช่องผมนะน้ำมนต์แต่เป็นภาษาอังกฤษนะ
ฝากไปติดตามช่องน้องนะพี่ๆ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะก็น้องน้ำมนต์จะพาผมมา ในป่าแห่งนี้นะก็ชาวบ้านได้ล่ำลือกันว่าเลยนะน้องน้ำมนต์
อ่า มีพ่อปู่ฤาษีอยู่องค์หนึ่งนะ
มันจะเป็นลูกศิษย์ของท่านฤาษีที่ผมนะได้รู้จักนะพี่ๆเขาว่ากันอย่างนี้นะ
อ่า
ก็ท่านฤาษีที่ผมเนี่ยเคยขอเลขเด็ดมานะ ก็มีชาวบ้านเนี่ยเคยได้มาด้วยนะพี่ๆซึ่งได้กันมาถึงสี่ห้าครั้งนะแต่ไม่รู้นะครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะว่าท่านเนี่ยให้เลขไม่ถูกกับ เอฟ ซี เลยนะแต่ว่าชาวบ้านที่ไปขอเนี่ยมีคนถูกเลยพี่ แล้วก็ อีกอีกองค์นะพี่ๆอีกท่านเนี่ยก็น่าจะเป็น ลูกศิษย์ของท่านฤาษีนะพี่ๆ ซึ่งลูกศิษย์ ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยก็อยู่ในป่าอีกแถบหนึ่งนะพี่ๆ
ใช่
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเจอตัวของท่านหรือเปล่านะเจอหรือไม่เจอยังไงก็ ต้องรอติดตามชมกันไปนะพี่ๆนะครับก่อนไปชมคลิปนี้นะก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามกันนะครับ ไว้ไปเจอกันในคลิปครับ
เดี๋ยวผมกับพี่ Lek เนี่ยก็จะเดินทางกันไปแล้วนะ
จะเดินทางไปกันต่อแล้วนะน้องนะ
ใช่
น้องน้ำมนต์พอจะทราบทางไหม
ทราบอยู่
ก็อีกไกลพอสมควรเลยใช่ไหมน้องน้ำมนต์ อ๋อ ใช้เวลาเดินทางกันมาเนี่ยก็ครึ่งวันแล้วนะพี่พี่ ผมเนี่ยมาตั้งแต่เช้าแล้วนะแต่ก็
ใช่
ยังไม่เจอท่านเลยนะพี่พี่
ใช่เวลาจะเดินทางหาต่อนะ
เราเนี่ยใช้เวลาเดินทางกันมาประมาณครึ่งวันแล้วนะ ก็ เดินทางกันมาเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดตัวคลิปเลยนะ
อันนี้เราอยู่ในป่าลึกแล้วนะท่านผู้ชม ลึกพอสมควรเลย
เดินสู้เดินสู้ตูหน่อยเปิดแล้ว รู้สึกว่า เหมือนใกล้จะถึงนะเพราะว่าเราเนี่ยก็มากันทั้งวันแล้วนะ
เดี๋ยวเราแล้วมาคุณอ่ะ
ไปน้องน้ำมัน
น้ำน้ำนะ
มันใกล้จะถึงแล้วใช่ไหม
ใช่ อีกไม่ไกลนะ
เพราะเราเนี่ยก็ เดินทางมากันไกลพอสมควรแล้วนะ
ใช่
น้องน้ำมันใจเย็น ระวังด้วยป่านั้นเป็นป่าเลยนะ
อืม
มันไม่เข้าใครออกใครนะเดี๋ยวพี่นำทางให้มา น้ำมันอยู่หลังพี่ก็ได้เดี๋ยวน้องน้ำมันถือมีดให้พี่
มันจะ
น้ำมันใจเย็นน้ำมันใจเย็น ป่าลึกป่าลึกๆอย่างเงี้ยมันไม่เข้าใครออกใครเราต้องระวังนะน้ำมัน ค่อยๆเดินแล้วก็ค่อยๆดูนะ
ไอ้พี่เล็ก
หืม
คือพ่อปู่ฤาษีอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
เฮ้ย ใช่จริงๆด้วยโอ้โห
เฮ้ย
สว่างเลยพี่
พี่เล็ก
เฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่งงู
ไหนไหน
ใหญ่มากเลยตัวนี้น่ะ
โอ้โห พี่ เก่งงูครับ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปหาท่านฤาษีกันก่อน
ใหญ่เอาลงมาเลยพี่ดู
โอ้ มันลอกน่ะนี่นะท่านผู้ชม
อือหือ
ตรงนี้ยังมีอยู่เลย
พี่ข้างในเนี่ยพอจะทราบไหมครับมันคืองูเลยครับ
นี่ ใช่เราไม่รู้นะว่าคืองูอะไร
ใหญ่เอาเรื่องเลยนะ น้องน้ำมันเดี๋ยวก่อน ใช้ใช้ทาฤาษีหรือเปล่า
ไม่รู้ใช่เลยมั้ง
แต่ว่าสว่างนะ
นี่นะ ใช่
แสงสว่างออร่าจากตัวแกนะพี่พี่ เห็นหรือเปล่าครับ
นี่นะท่านผู้ชมงูตัวใหญ่มากตรงนี้เนี่ย งูอะไรช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะ
แต่ว่าน้ำมัน เรามาทั้งทีเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาน้ำมาฝากแกเลยนะ
ใช่เลย
ก็จริงๆเนี่ยก็เอามาให้แกนะ แต่เราเนี่ยก็ได้ดื่มน้ำไปหมดแล้วนะเพราะว่า
ใช่ครับ
ผมเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าท่านอยู่ไกลขนาดนี้นะพี่พี่
ใช่
ผมก็ใช้เวลาเดินทางมาเนี่ยมานับครึ่งวันเลยนะพี่พี่ ก็ผมเนี่ยเอาน้ำมาไม่กี่ขวดเองนะผมก็ไม่รู้ว่าแกจะอยู่ไกลขนาดนี้นะ
ใช่ครับ
ก็นึกว่าจะอยู่แบบ ไม่ไกลมากนะแต่ว่าอยู่ไกลเอาเรื่องเลยนะ
นี่ท่านผู้ชมบรรยากาศรอบๆน่ะร่มเย็นสบายมาก
เดี๋ยวน้องน้ำมนต์น่ะถือกล้องให้พี่กันนะเดี๋ยวพี่เนี่ยขอไปกราบไหว้ท่านก่อนนะ พี่แต่ว่าอย่าเพิ่งไว้ใจนะก็ไม่รู้นะว่า จะใช่หรือเปล่านะ ถ้าถ้าใช่เนี่ยเราก็จะไปขอเลขเด็ดให้กับ พี่พี เอฟ ซี กันด้วยนะ เดี๋ยวน้ำมนต์เนี่ยถือกล้องให้พี่ก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ขอไปกราบไหว้ท่านก่อน เดี๋ยวดูว่าท่านจะจะไปนะ ถ้าท่าน ท่านซีดีก็ ว่าท่านอะ โอ้โหเล็บฉีก
ดีๆพี่เล็ก ระวังนะ
น้ำมันเจอท่านใช่ไหม
ใช่
มันท่านอะ ท่านสมาธิอยู่ไหนที่ ผมมาจะรบกวนท่านบ้างพ่อมาจะรบกวนท่านหรือเปล่าน้ำมัน
ไม่รู้สิ
เราลองไปถามท่านดูนะ เออคุณเหอะ หัวแล ตอนนี้ไปกราบไหว้ท่านก่อนนะพี่ น้ำมันเจอพี่ใช่ไหม
อืม
เป็นโอเลเกอเหรอ
เออ
พี่หมอนั่นแหละ
เยอะ โอ้ท้องอยู่ละ
อืม
ท่านบอกว่าท่านน่ะอยู่แถวนี้เลยนะ ท่านน่ะ
ไม่ใช่ มันท่านนะอยู่คนเดียวนะ เดี๋ยวน้องน้ำมนต์เนี่ย มายืนอยู่ตรงนี้ก็ได้นะจะได้เห็นท่านนะ ไอ้เดี๋ยวดูพี่นะ
นี่แหละ
บอกว่าถ่ายได้นะ ชาวบ้านก็ได้ร่ำเรียนว่าท่านก็เป็นคนกะเหรี่ยงนะ เป็นกะเหรี่ยงนะพี่ เดือ
เดี๋ยวละ
พี่เชื่อไหม พี่เชื่อเดือ
เดี๋ยวละ
ไอ้โอ เอ้ยเราเนี่ยเอาบะหมี่เอาไปเท่เหรอ ฮะ
เอามาละ
เอามาแล้วเนี่ย
อ่า
น้องน้องนั่นแหละ
มีละก็เท่
น้องมีเหรอ
อืม
ตอนที่พ่อน้องมีแหละ
เจ๊กับมือ
อ๋อพี่พี่
ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่น้อง
อ๋อ
บอกชาวบ้านนะเอามาให้เขา
มันมีชาวบ้านเนี่ยเอาอาหารมาให้ กับแกเลยนะให้กับท่านเลยนะขออภัยนะพี่พี่
ใช่
ก็ อาหารเนี่ยกว่าจะ นำมาให้ท่านได้เนี่ยถือว่า ไกลเอาเรื่องเลยนะ แต่ท่านเนี่ยก็ อาศัยอยู่ในโพรงหินเนี่ยเพียง ตามลำพังนะ ก็ จะลองถามท่านเรื่อง สมิงพระดูนะว่าเจ้านั้นน่ะยังอยู่ไหมนะ เลโยเนาะขี้ผาดูเนาะโอ้ยอ่ะ
โอ้ได้ละ
ยังมีอยู่เหรอ
เจ้าสมิงพระนี่ยังอยู่นะ เจ้าตัวนี้เนี่ยป่าไม่ลงจริงๆนะน้ำมัน
ใช่
อายนะคือบ่หมดชิบ้าแหละเอ้ยมาลองมองไงนะ
เบดูไซอ่ะ
ท่านบอกว่า
ดองเอาคุยนะ
อืม ท่านบอกว่า ทีเดียวนะที่จะสังหารแกได้นะต้องตัดคอแกทิ้งนะ แต่ว่า ทาง YouTube เนี่ยทำไม่ได้นะพี่ๆ เดี๋ยวมันจะ ละเมิดลิขสิทธิ์ได้นะ เอาเป็นว่าพี่ๆเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ เห็นพี่ๆน่ะ บอกว่าอยากได้เลขเด็ดจากท่านฤาษีนะพี่ๆ
พวก
ซึ่ง ท่านฤาษีน่ะ
น่ะไทยว่ะ
เดี๋ยวท่ายว่ะ
ใส่มาเมื่อละ
เออ
หมอละ
โอ้ละ
ท่านบอกมีนะ
เหมือนท่านเนี่ย มีเลขเด็ดนะโอเคพี่เราเนี่ยจะไม่รีรอนะเราจะมาขอเลขเด็ดจากท่านฤาษีกันเลยนะพี่ๆขอพี่ๆทุกคนเนี่ยเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกท่านเลยนะพี่ๆ ก็ท่านฤาษีท่านนี้เนี่ยก็ เหมือนชาวบ้านเคยมา ได้หวยจากแกจากท่านเลยนะใช่ไหมน้องน้ำมัน
ใช่
แล้วก็แบบ ได้มานะพี่งวดที่แล้วเนี่ยมีคนได้มันจะมีคนได้รางวัลที่หนึ่งไปด้วยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่า เป็นคนในหมู่บ้านผมไม่ได้แต่ว่าผมขอไม่ระบุชื่อนะพี่พี่ จะดียังไงก็อยู่ที่ดวงพี่ๆนะไอ้ยนะไทยมาเอานั่นแหละ
เย
เลย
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 ใน
เลย
เลย
ใน
เน
สามตัวเลยนะ
ท่านให้สามตัวมานะพี่พี่มันจะเป็นสี่หนึ่งสองนะพี่พี่
สี่หนึ่งสองนะท่านผู้ชม
สี่หนึ่งสองโอ้เดีย
สี่หนึ่งสอง นี่พี่ Lek ท่าน
โอ้เดียของมึงไทยอ่ะนภัสนภัสนภัสไทยมาแล้วเลย
เน โค
อืมพี่
เจ็ดเก้าเหรอ
มันท่านบอกว่าหวยนะจะออก เจ็ดนะเจ็ดยังไงเจ็ดแล้วก็ เก้าเก้าอย่างนี้นะพี่พี่เจ็ดเก้านะพี่ อืมชาวบ้านดูก็อ่ะ
เออ
มีเบอร์นะยังมาพ่อเนอะอูดเทยดันโนติเสีย
เออ
เปิด เปิดแล้วนะ
เอาละ
เกี่ยวคุยยังมาเยี่ยมเข้าเนอะได้อ่ะ
เออ
เนี่ยก็ได้บอกท่านว่าผมจะมาหาท่านอีกนะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะว่าท่านเนี่ย จะยังอยู่ไหมนะไอ้ยนโอเลโอได้อ่ะ
โอเลยโยได้ละ
อืม
ท่านบอกท่านจะอยู่ที่นี่นะ
หลังเขาโยละ
ผมจะลองถามว่าท่านเนี่ยรู้จัก ปู่ฤาษีที่ผมเนี่ย มาขอเลขเด็ดบ่อยๆไหมนะ ไอโยนซีเยอร์ไอโย
ชี้เยอะเหรอ
ซีเยอร์ละโอลูนะไอโยนะ
อ๋อ
ทูทูมาเนะอูลูนะเคยได้อ่ะ
西耶了
เอ้ย ซีเยอร์เหรอ
嗯
เก็บไปเลย
给耶西耶了
อ๋อ เป็นท่านอาจารย์ของเขานะ
อ๋อ มันเป็นท่านอาจารย์ของ ท่านฤาษีผู้นี้อีกทีนะพี่พี่
ใช่ สืบทอดกันมา ใช่ไหมพี่
อ๋อ
Lek
ใช่นะอันนั้นนะอันนี้ไว้คุณเลยอ่ะ
เยอะนะ西耶了
อ๋อเบอร์อะไรนะกี่โอเลยอยู่นะ
เยอะ ลองโอ้ยเยอะเบอร์โยโอ้ทองเยอะ
อ๋อ
เขาไม่มีที่อยู่นะ
มันไม่มีที่อยู่ที่ไปนะพี่ก็เลย มาอยู่ที่นี่นะ เพราะว่าอยู่ในพี่ป่าแถบเนี้ยอุดมสมบูรณ์มากจากเมื่อก่อนนะเป็นป่าที่ร้อนมากนะตั้งแต่ท่านมาอยู่นะคืออุดมสมบูรณ์ขึ้นเยอะเอามากๆเลยนะพี่ๆก็สำหรับคลิปนี้นะก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะก็มาขอเลขกันในพี่ๆนะก็สามตัวเนี่ยจะเป็นสี่หนึ่งสองนะพี่ๆถ้าเป็นเลขสองตัวเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดเก้าใช่ไหมน้ำมนต์
ใช่
ใช่ไหมพี่ ไว้เดี๋ยวผมกลับไปเนี่ยผมจะเอา น้ำเอาท่ามาให้ท่านรับประทานอีกทีนะพี่ๆพี่ๆเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกครับ เมื่อกี้นะเหมือนท่านได้บอกอะไรไว้สักอย่างนะท่านตะโกนบอกมานะ นั่นแหละมันคนละนั่นลูกนะ
ไทยงายูกิกิอ่ะมาโอเดคีนะ
เฮ้ย
อ๋อ
ไอ้ไง
ท่านบอกว่ากลับ
โอเคอ่ะ
อ๋อท่านบอกว่าให้ผมเนี่ยรีบกลับได้แล้วนะ
ใช่เพราะเดี๋ยวน่ะไอ้เจ้าสมิงน่ะมันจะมา
ใช่แต่ว่าที่ท่านอยู่เนี่ยมันสว่างสวายมากเลยพี่
ใช่
ไม่ใช่จากการย้อนแสงของพระอาทิตย์นะอ๋อยังเหยียบไว้ไทยแล้ว
เออไอซีอ่ะ
อ๋อแค่คนอย่างนี้ยังขึ้นไหนอ่ะ
เออ
พี่
แกโคเก
เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วแต่ว่า
อามันนี่ไอ้โยเชีย กูเส
เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาขนมมาให้ท่านนะพี่พี่
กี่เพียงเนอะ
อืม ไอ้โอ้เหยียบไว้ไทยแล้วนะ
เออ
อ
ไอืซีอ่ะ
ม
บอกลงไทยเลย
เออ
อืม
โอ้ถ้าไม่รีบกลับนะไอ้เจ้าสมิงนะมันจะมานะท่านบอก
ใช่ครับพี่โอเคครับพี่พี่ผมเนี่ยจะต้องกลับแล้วนะ
ใช่
พี่ตอนนี้เนี่ยผมและน้องน้ำมนต์นะก็ได้กลับมาถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ก็ระหว่างทางกลับมาเนี่ยก็ที่ไม่ได้ปิดคลิปนะพี่ตนตัวไล่ไม่รู้นะก็เลยต้องกลับมาถึงบ้านกันนะ แล้วก็เหมือนเป็นกรรมอะไรไม่รู้ตอนกลับมาก็คือได้รอยแผลมาได้พี่ๆคือรถล้มนะ
ล้นล้ม
ใช่ครับ ล้ม ล้มลงแถวๆเป็นทางก็ยังโชคดีนะพี่ที่ว่าล้มทางดินนะก็ในแผลนิดหน่อยครับแล้วก็ต้องแถวขานะพี่
เนี่ยผมก็ได้
ก็ เจ็บเอาเรื่องพอสมควรเลยนะ
ได้นิดหน่อยอะ
มันก็เป็นได้แผลแล้วก็เอาพัดเทมไอ้ พัตเติ้ลมาปิดเป็นที่เรียบร้อยนะพี่
เออ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากขอละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ